นะครับ ต่อเลยนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile มี 2 แนวนะฮะก็คือแนวระดับกับแนวดิ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาหาการกระจัดทั้งหมดของการเคลื่อนที่แบบ projectile และความเร็วณตำแหน่งต่างๆนะฮะ มาดูการหาการกระจัดนะฮะ การหาการกระจัดในการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะต้องรู้2อย่างก่อนครับ ก็คือการกระจัดในแนวดิ่งครับ ในแนวดิ่งเราต้องรู้ก่อนว่ามีเท่าไหร่ การกระจัดและการกระจัดในแนวระดับครับ ว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะ หาการกระจัดในการของการเคลื่อนที่ได้นะฮะ ก็คือจะหาได้โดยใช้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะ นี่นะครับ เราก็จะหาได้โดยวิธีนี้นะครับ ซึ่งไอ S Y S ห้อย Y S ห้อย X เนี่ยหาได้จากอะไร ก็จากเมื่อกี้ครับที่ เราดูไปนะฮะ ใช้สูตรสมการการเคลื่อนที่ แนวดิ่งก็ใช้ 4 สูตรสมการนั้นนะฮะ ส่วนไอ แนวระดับก็ sx เท่ากับ u ให้ xt นะฮะ ส่วนการหาความเร็วเนี่ยเหมือนกันครับ เราต้องรู้ความเร็วในแนวระดับและแนวดิ่งก่อนนะฮะ ถึงจะหาความเร็วในการเคลื่อนที่แบบ projectile ได้นะฮะ ก็ใช้สูตรนี้เหมือนเดิมเลยครับ นะครับ หลักสำคัญคือ ต้องรู้2แนวก่อนนะฮะ ถึงจะมันรวมมาได้นะฮะ ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูเงื่อนไขของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะ วัตถุที่มีการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยต้องเคลื่อนที่อย่างอิสระในแนววิถีโค้ง และมีแรงเดียวนะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับ มีแรงเดียวนะฮะ ก็คือแรงดึงดูดเนื่องจากโลกนะฮะ แรงดูดโลกกระทำเพียงแรงเดียวนะครับ ทำให้มีอัตราเร่ง ในแนวดิ่งนะฮะ ส่วนความเร็วเริ่มต้นเนี่ยจะต้องมีความเร็วเริ่มต้นในแนวระดับนะฮะ ยังไงอันนี้ก็ต้องเกิดขึ้นนะฮะ ส่วนไอ้ความเร็วเริ่มต้นในแนวดิ่งเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะ อย่างเช่นถ้ารูปนี้เนี่ยมันจะมีทั้ง ในเริ่มต้นเนี่ยจะมีทั้งความเร็วในแนว ระดับกับแนวดิ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ มันจะมีเฉพาะแนวระดับนะครับ ส่วนแนวดิ่งมันจะเกิดขึ้นได้ไง แนวดิ่งมันจะเกิดขึ้นประมาณ เนื่องจากแรงดึงดูดของโลกฉุดให้วัตถุเคลื่อนที่ลงมาฮะด้วยอัตราเร่ง ทำให้เกิด ความเร็วในแนวดิ่งครับ ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นแนววิถีโค้งนะครับ ส่วนเมื่อกี้ก็เราก็ได้พูดไปแล้วเวลาในการเคลื่อนที่ทั้งสองแนวเนี่ยจะเท่ากันนะครับ ส่วนณจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะจุดนี้นะครับ ความเร็วในแนวดิ่งเนี่ยจะเป็นศูนย์ครับ ความเร็วในแนวดิ่งจะเป็นศูนย์จะเหลือแต่ความเร็วในแนวระดับนะฮะ ซึ่ง จะเป็นความเร็วของการเคลื่อนที่แบบ projectile ณจุดสูงสุดนะครับ ซึ่งความเร็วในแนวระดับเนี่ยก็จะเท่ากันตลอดนะฮะ เพราะเนื่องจากไม่มีแรงอะไรเข้ามากระทำนะฮะ ในการเคลื่อนที่แนวดิ่งเนี่ย เราจะพิจารณาอย่างนี้นะฮะโดยที่ถ้าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ ไปทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกับ แรงความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกเนี่ย เราก็ G เป็นบวกครับ อย่างนี้ครับ ถ้าวัตถุมีการเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันนะฮะ ทิศทางเดียวกับแรง G ก็จะให้เป็นบวก แต่ถ้ามีทิศทางตรงข้ามครับมีทิศทางเดียว ทิศทางเดียวจะเป็นบวกแต่ถ้าทิศทางตรงข้ามก็หมายความว่ามี2ทิศทางครับมีทั้งขึ้นแล้วก็ วกกลับมาลงนะฮะเราจะให้ค่า G เนี่ยเป็นลบ นะครับเราจะให้ค่า G เป็นลบ นะครับ